สำหรับเลี้ยงรุ่นเป็นไงบ้างสำหรับที่กำกับก่อนสำหรับ วันนี้มาถึงแล้ว
ครับวันนี้ก็ บอกว่าขอแสดงความยินดีกับโกลด์ไฟเตอร์ด้วยนะครับที่วันนี้ก็ถือว่าสำเร็จมาครึ่งทางละอีกครึ่งหนึ่งก็ไปลุ้นกับรายได้ก่อนนะครับถามว่ารู้สึกยังไงก็ ประทับใจกับการทำงานกับน้องๆทุกๆคนแล้วก็ทีมงานของโกลด์ไฟเตอร์ทุกๆคนครับ
อ่ะต้องบอกว่าอันในเรื่องมันแบ่งเป็น3 part เลย
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงบ้างอ่ะขอเป็นทีละ part ก่อนแล้วกันเนาะ
part แรกก่อน
part แรกอยากเสนอเป็นเรื่องราวของใครยังไงบ้างเอ่ยทีมนักแสดง part แรกอ่ะเข้ามาก่อน
อ่ะขยับ
part แรกใครอยู่ part แรกจ๊ะ
ขยับ part แรก
เสร็จแรก EP 1 EP 1ไม่มีเลย
อ้าวแป๊บนึงนะคะ
เอาเริ่มจาก
แสดงลืมค่ะ
ตอน
แสดงลืม part นะครับ
ไม่ part แรกเขาเปลี่ยนใหม่แล้ว
โดนสลับตำแหน่ง part นิดหน่อยเลยงง
ค่ะ
part แรกเป็นเรื่องราวทุกคนอยู่ข้างหลังค่ะไม่ต้องออกนะคะ
เร็วมาฝั่งนี้เร็ว
แค่สลับขึ้นมานะโอเคอ่ะ โอเคอ่ะ part แรกมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
Part ใน part ที่หนึ่งของเราชื่อว่าตอนไอ้เพื่อนรักนะครับคำพูดคำว่าไอ้เพื่อนรักเนี่ยมันจะไปคล้ายประโยคกับที่คนดังคนหนึ่งชอบพูดบ่อยๆแต่ในเรื่องราว ใน story ของเราเนี่ยไม่ได้กล่าวถึงไม่ได้พูดถึงตัวบุคคลคนนั้นเลยนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการฆาตกรรมอำพราง ของนักแสดงสาวท่านหนึ่งครับ
มันคือ story มันอาจจะคล้ายคนก็เลยโฟกัสไปว่ามันจะเหมือนหรือเปล่าหรือว่าแตกต่างยังไงถ้าในตัวของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันมีความแตกต่างอยู่ที่ว่านักแสดงสาวคนนี้ไม่ได้ตายเพราะว่า จมน้ำ แต่ตายเพราะอย่างอื่น ครับ
อันนี้สำหรับ part ของเรื่องเราเนาะ
ครับ
ไม่เกี่ยวไม่ต้องเชื่อมโยง
ไม่เกี่ยวครับ
อันนี้ตัวของนักแสดงอะครับเป็นไงบ้างได้เล่นบทพวกนี้มันมีความรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
น้องพีก่อน
ให้แพรวา
ค่ะก็สำหรับกัตนะคะก็รับบทเป็นดาราสาวชื่อดังนะคะที่ไปงานปาร์ตี้กับเพื่อนๆแล้วก็พลัดตกน้ำจมน้ำตายค่ะ ก็สำหรับบทนี้ก็ดีใจมากเลยนะคะที่ได้มีโอกาสได้เล่นค่ะเพราะว่าตอนที่ผู้กำกับส่งบทมาให้อ่านก็รู้สึกว่าเป็นบทที่คล้ายกับคดีดังหลายหลายคดีค่ะก็ รับเล่นเลยค่ะเพราะว่าเป็นบทที่แบบน่าสนใจมากๆค่ะ
แล้วทางนี้ล่ะเป็นไงบ้าง
ค่ะก็เล่นเป็นเพื่อนของดาราสาวค่ะก็ในเรื่องก็ชื่อน้ำหอมเหมือนกันค่ะชีวิตจริงก็น้ำหอมค่ะ ใช่ก็ในเรื่องนี้คือแบบว่าบทบาทค่อนข้างจะท้าทายมากเพราะว่าปกติแล้วหอมก็เคยแบบว่าเป็นแค่เอ็กซ์ต้านักแสดงสมทบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเล่นเรื่องนี้จริงๆคือบทหนักมากเพราะว่า คือแบบด้วยความที่ปกติอะชีวิต เขาเรียกว่าอะไรอะบทบาททั่วไปใช่มันก็จะเป็นแค่แบบเรื่องราวธรรมดาแต่นี้ทั้งเราทั้งแบบทั้งเจอผีทั้งแบบ ทั้งโดนผีหลอกอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นบทบาทที่หนักมากเลยค่ะ เพราะว่าการที่เราจะต้องกลัวผีเนี่ย การที่เราโดนผีทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเอาเรื่องนะคะกับบทบาทนี้แล้วแต่ว่าก็อยากให้ติดตามค่ะ เพราะว่าน้ำหอมก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วย แล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
ลิลลี่เล่น part นี้ได้ปะ เล่น part นี้ได้ไหม
สาม
สำหรับโบนะคะโบไลท์ก็ในเรื่องกับชื่อจริงก็คือเหมือนกันก็คือโบไลท์จะเป็นแบบว่าบทบาทนี้ก็จะเป็นเหมือนมาม่าซัง แล้วก็จะแบบว่าเป็นเพื่อนดาราสาวที่เสียชีวิตไป จะบอกว่าเรื่องเนี้ย บทมาอีกแบบ ถ่ายอีกแบบ จะมีความตื่นเต้นแบบว่าทุกวินาทีในการถ่ายทำสำหรับ พี่โน้ตผู้กำกับแล้วก็แม่เดซี่ จะเปลี่ยนบททุกอย่าง แล้วมันจะมีฉากที่แบบอยากให้ทุกคนดู คือการกรวดน้ำกรวดน้ำสู้กับผี จะมีการสวดมนต์อะไรเงี้ย อันเนี้ยจะบอกเลยไฮไลท์ของเรื่องนี้ ที่แบบว่าต้อง
spoil เยอะหรือเปล่า
ไม่อันนี้ไม่ได้ spoil อันเนี้ยคือแบบว่าอยากให้ทุกคนไปดูว่าไอตอนเนี้ยมันสามารถทำให้แบบว่าคลี่คลายทุกเรื่อง เออ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเฉลยหมด
ใช่เฉลย
ไม่ได้ส่วนใดของเรื่องค่ะพี่โบ
ต้องไปดูค่ะ เออ ไม่บอกเยอะ
ใครฝากได้ฝาก
อ่ะ
รับ part แรก
ครับก็สำหรับริวนะครับริวก็รับบทเป็นริวเหมือนกันครับก็จะเป็นเหมือน feel รุ่นน้องหรือว่าเพื่อนๆในแก๊งครับผมก็ สำหรับริวเรื่องนี้เรียกว่าภาพยนตร์เรื่องแรกก็ได้ครับเพราะว่าปกติริวจะเล่นแต่ละครเวทีพอมาเรื่องนี้ก็ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่า ท้าทายพอสมควรเลยครับเพราะว่าริวไม่เคยเล่นภาพยนตร์มาก่อนเลยครับก็อยากจะฝากตอนแรกไว้ด้วยนะครับรู้สึกว่าเป็นตอนที่น่ากลัวที่สุดนะครับผมแล้วก็ สำหรับบทริวจะทำอะไรในเรื่องนี้บ้างก็รอติดตามในภาพยนตร์ได้เลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
อันนี้ของ part สองเรื่องสองค่ะ
ใคร
เรื่องสองเรื่องสอง
สองคนน้อยจัง
นักแสดงน้อยนะคะตอนนี้
อ้าวน้องน้องน้องผีไม่มาเหรอ
ค่ะ
อยู่ใน background อ่ะเรื่องสองมันเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
ใช่ค่ะ
จริง ๆ เรื่องราวของตอนสองเนี่ยมันเป็นเรื่องราวชีวิตจริงของผู้จัดกับแฟนเก่าเขาค่ะ คือแฟนเขาอะเสียชีวิตในวันที่ลอยกระทง แล้วเขาก็พยายามแบบตั้งใจเขียนบทกับตอนนี้มากนะคะแต่ว่า กลับเป็นตอนที่นักแสดงน้อยที่สุด ซึ่งในเรื่องเนี่ย เราก็เล่นเป็นตัวผู้จัดคนนั้น แล้วนี่ก็เล่นเป็นแฟนที่เขารักมากที่สุดแล้วก็ต้องจากไปแล้วก็ ตัวผู้ชายเองก็พยายามที่จะแบบว่ากลับมาตามสัญญา เพราะว่าตอนนี้มันคือตอนสัญญา ตอนนี้ก็จะมีความเศร้าพอสมควร ถ้าเทียบกับตอนแรกตอนแรกคือแบบน่ากลัวมากนะคะ ตอนนี้จะเป็นออกแนวแบบว่าออกแนวแบบรักความซึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตถามนิดหนึ่งซึ่งด้วยมันเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ยเวลาเราเล่นหรือว่าแสดงมีแบบ อะไรที่เรามองไม่เห็นไหมสัมผัสได้
จริงๆจริงๆมีตั้งแต่วันแรกที่เราถ่ายเลยอะที่เป็น
ไหนลองเล่าสิคะ
ที่เป็นฉากที่เราอะเสี่ยงเซียมซีค่ะ แล้วมันเป็นหมายเลข 16 ซึ่งเป็นหมายเลขเดียวกันกับหมายเลขที่แบบมันเป็นเลขของใน story เรื่องจริงอะ
ใช่ครับ
เลข 16 มันคือความหมายก็คือเหมือนกับคนรักที่มาเจอกันแล้วก็ต้องพลัดพรากจากกันไปอะค่ะ ซึ่งฮาเล่อะเชื่อไหมคะว่าเขาอะเราอะได้เราอะวางไว้คือหมายเลข 16 แต่ฮาเล่อะเขาเสี่ยงจริงๆมาเป็นหมายเลข 16 จริงๆแล้วเราก็ตกใจจริง
ใช่ครับ
อันนี้เราแล้วที่แบบที่ เราไปอ่ะก็คือศาล
เป็นเหมือน
เป็นเหมือนศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักที่หนึ่ง
ศาลเจ้า
ศาลเจ้าอ่ะ แล้วทุกคนก็จะบอกว่าเอ้ยเขามาด้วย เขามาด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะไอ้เชื่อนะคะว่าเป็นว่ามันมีจริง ๆ ก็แล้วแต่วิจารณญาณแต่ว่าความตั้งใจของพวกเราก็เต็มที่ที่ทำให้มันออกมาแบบดีที่สุดเนาะ
ครับผม
ฮาเล่เราเป็นไงบ้างเพราะบทเราเล่นเป็นลี้ลับเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยความ ยากง่ายความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆความยากของผมก็ ผมยากสองต่อ แสดงด้วยก็ร้องด้วย ครับก็คือ อย่างที่พี่นายบอกครับฉากที่ผมขนลุกที่สุดคือตอนที่เขย่าเซียมซีครับ คือในฉากครับ ที่ผู้กำกับบีบไว้คือต้อง เขย่าใช่ไหมครับ แล้วก็จริงๆอ่ะต้องได้เลข16ก็หยิบเลข16ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเขย่าอะครับ มันได้16จริง ๆ อันนี้คือเป็นฉากที่ผมอึ้งที่สุดอะแล้วก็แบบว่าขนลุกมากๆก็ถือว่าแต่ว่าใบ16เป็นความหมายที่ดีมาก ผมก็เลย happy
พี่ spoil หมดอย่าเพิ่ง spoil หมดไม่ไปดูข้างในเนาะ อ่ะเรื่องราวนี้มันเป็นเรื่องของคำสัญญาเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันนะว่าใน part 2มันจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์มาฝากเลยไหมคะ
ค่ะ
สำหรับ part 2
ก็ฟังหน่อยนะคะ ก็เล่นเป็นคุณหมอที่ดูแลแล้วก็ห่วงใยนางเอกแล้วผมมา
นางเอกเป็นอะไรสักอย่างต้องมีหมอ
ต้องไปดูนะคะ
ค่ะฝากด้วยค่ะ ตอนที่3นะคะ เชิญนักแสดงตอนที่3ค่ะ ตอนที่3จะฮามากทุกคนเพราะว่ามีตัวจี๊ดทั้งนั้น นะคะ ดูหน้าตาแต่ละคนแล้วก็รู้เลยว่าฮาแน่นอน
อย่างตอนที่3มีชื่อตอนว่าอะไร
คิดถึงครับ
คิดถึง
ครับ
เป็นเรื่องราวอะไร
เป็นจริงๆมันเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์หนึ่ง แล้วก็ยังติดอยู่กับคำสัญญาคำคิดถึง คำที่เคยพูดเอาไว้บางอย่างครับ จนคนที่จากไปแล้วคนหนึ่งเขากลับมาทวง คำคิดถึงคำนั้น
ได้ข่าวว่าเรื่องนี้มันต่างจากสองตอนที่ผ่านมาเลย
ใช่
เพราะมันจะออกแนว comedy เลยใช่ไหมคะ
นี่ต้องถามคนนู้นฮะคนนู้น comedy สุดแล้ว ไม่ใช่
อ่ะเริ่มแล้วคือ story เรื่องนี้มันเป็นยังไงมันเป็น แบบยังไงหรือเป็นเลี้ยงรุ่นยังไงทำไมถึงกลายเป็น comedy ได้คะ
ก็สามรสสามอารมณ์ครับ horror thriller แล้วก็สุดท้าย comedy ก็อยากจะให้ทุกคนที่ดูเนี่ยหลังจากเครียดๆกันแล้วกับ 2 เรื่องแรกครับ ก็อยากให้ปลดปล่อยแล้วก็ออกจากโรงด้วยหมายถึงโรงหนังนะครับ ออกจากโรงด้วยรอยยิ้มครับผมก็เลยกลับมาเป็นเรื่องนี้ ที่จะมีความ comedy มีความแบบว่า อาจจะมีน่ากลัวเล็กน้อย แต่ว่ามีความน่ารักเป็นอันมากครับ
ได้ข่าวว่าสาเหตุการตายของเราที่ต้องห้ามพลาดโดยเด็ดขาด
ตายอนาถสุดในรอบศตวรรษครับ ครับ
ถือว่ายังไม่มีหนังไทยที่ไหนเคยตายแบบนี้มาก่อน
ผมว่าไม่มี จริงๆหมายถึงว่าแบบ ผมดูหนังผีมาตลอดชีวิตอะทุกคนเขาดูตายแบบดูมี sense แต่ว่าเรื่องนี้คือตายอนาถจริง ๆ ใช่ครับ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะ
อ่ะใช่ โอ้ย
อันนั้นธรรมดาเลย
อันนี้คุณเก่งข้อสอบนี่นะ
อยากรู้ต้องไปดู
ใช่
นะอยากรู้ต้องไปดูนี่เป็นไคลแม็กซ์เหมือนกัน
ใช่ครับ
พี่คิมล่ะ
จ้ะ
เรื่องนี้มันยังไงต่อ เรามันจะ part เราที่เราเล่นไปบ้าง
ครับก็สนุกดีครับ ได้ ทีมเราทุกๆคนเนี่ยได้รับบทบาทว่าทำยังไงก็ได้ให้คนในโรงภาพยนตร์เนี่ยหลังจากเจอความน่ากลัวไปแล้ว เจอความโศกเศร้าไปแล้วทำยังไงให้คนดูออกจากโรงภาพยนตร์แล้วมีความสุขที่สุด ก็เลยได้รับบทบาทในเรื่องสุดท้ายกันสำหรับทีมเรานะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนดูเรื่องนี้แล้วก็จะออกมาแล้วก็มีรอยยิ้มออกมาจากโรงภาพยนตร์ครับ
อ่ะ ตัวจี๊ตัวนี้ เห็นบอกว่าในเรื่องเล่น
หนูเป็นคนสวย
คนสวยคนสวยเอาคนสวยเอาคนสวยอะในเรื่องเราต้องตายไหมหรือว่าเรายังอยู่หรือยังไง
หนูอยู่เพราะรักเขาและรักมาก ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
อันนี้บอกใคร
บอกเขา
เออ
ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ รักคุณ
อันนี้พี่ยังเขาสั่งคัดไปตั้งนานแล้วนะ
คนนี้ใช่เจ็บพันไหม
ฮะ
ใช่เจ็บพันไหม
อุ้ย จะไปอะไรแบบนั้นบ้างอันนี้ทุ่มบ้านทุ่มเมืองทุ่มหมดตัวก็ให้หมดแล้วเนี่ย
มันเป็นครับ part comedy อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเกี่ยวกับผีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรา มันยากไหมสำหรับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ยากมากเลยค่ะ เพราะว่ามันก็เป็น ภาพยนตร์เรื่องที่สองนะคะ มันนี่ก็เป็นเด็กใหม่นะคะ แล้วก็
คนปรับไมค์ลำบากอะเดี๋ยวตะโกนเดี๋ยวเบา
ได้เล่นกับคนที่มีชื่อ
เสียงเป็นไรอะ
นี่เธอก็ให้ฉันเป็นดาราท่านหนึ่ง ก็ไม่ได้เลยเหรอ เออฉันก็อยากเป็นดาราท่านหนึ่ง
อันนี้รบกวนรีบสัมภาษณ์ครับ เดี๋ยวน้องมีเวลาจำกัดเท่านี้นะครับผมรีบสัมภาษณ์
ดาราท่านหนึ่งดาราท่านหนึ่ง
จัดการดูแลแล้วนะ
ฉัน เห็นไหมล่ะ มันคือความจริงก็มันก็ยาก แต่ค่อยก็สู้ ค่อยทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาเขา
แล้วเราติดตามในโรงภาพยนตร์เนาะ
ต้องไปดู
โอเคสอนอได้เลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนได้ก็จะเล่นเป็นตัวเองหน่อย ก็คือบ้าผู้ชาย
ว้าย
ก็คือเป็นลูกคุณหนู ลูกเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่แบบว่าดูแลผู้ชายนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้แต่อยากให้ดูจริงๆเพราะว่ามันเป็นบทที่แบบคล้ายกับบุคลิกของเราอยู่แล้ว ซึ่งมันไม่ยากพุ่มกับบีฟทีเดียวรู้เรื่องเลย
เรามีซีนปะทะอารมณ์กับพี่ลิลลี่เหงียนไหมคะ
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าให้ไปดูกันเอาเอง
นั่นน่ะสิ
อ่ะฝาก part 3เลยค่ะ
ผมว่าพวกพี่ตอบกันแบบดาราไป
เอออ่ะใครจะฝากดีใครจะฝากดี
อุ้ยคนนี้เลยพี่คิมไป
ทำไมต้องส่งให้พี่อ่ะ
โยน
ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ จริงๆฝากทั้ง 3 part ของภาพยนตร์เรื่องเลี้ยงรุ่นแล้วกัน เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจทำกันมากๆครับหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์สยองขวัญ ที่อยู่ในใจทุกคนนะครับ ฝากไปด้วยกับเรื่องนี้จริงๆ on air ตอนแรกก็คือพรุ่งนี้เนาะเข้าฉาย
ตอนแรก เข้าฉาย
เข้าฉายสวัสดีครับชินครับ เข้าฉายวันแรกเลยครับ 18 กันยายนนี้ครับ ไปดูกันได้ในโรงภาพยนตร์ครับ
ค่ะสุดท้ายอยากให้ปันโนตฝากหน่อยค่ะสำหรับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะปันโนตค่ะ
สุดท้ายนะครับขอฝากผลงานภาพยนตร์เรื่องเลี้ยงรุ่นนะครับของค่ายโกลด์ไฟเตอร์ไว้ ให้กับแฟนๆภาพยนตร์ได้ชมกันด้วยนะครับ
กะขอฝากเด้อพี่น้องชาวลาวภาพยนตร์เลี้ยงรุ่นของเฮาไปเสิร์ชฉายอยู่ประเทศลาวเด้อจ้าเพราะฉะนั้นอย่าลืมเด้อเลี้ยงรุ่นเลี้ยงรุ่นพวกเราเลี้ยงรุ่น
เลี้ยงอะไรนะ
เลี้ยงรุ่น
เลี้ยงรุ่นค่ะ
เลี้ยงรุ่นไม่เลี้ยงผู้ชายนะคะ
มีตังค์ให้ยืมให้เลี้ยงผู้ชายไหม
โดย
โดยเลย
โดย
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวยืนมองตรงนะคะทุกคนยืนตามความสวยเลยค่ะใครสวยอยู่หน้าค่ะ ตัวเล็กๆอยู่หน้าก็ได้ค่ะ